ใครฝันเห็นนาฬิกาอะไรก็09ไปแบบนี้
ครับ
ฝันเห็นแหวนก็02 03 04ฝันเห็นผีก็น่าจะ04กับ01อยู่ประมาณนี้
ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงป๋องนะครับ ให้ลุงป๋องแปลปกสลากลอตเตอรี่ให้นะครับ งวดนี้คืองวดประจำวันที่ 1 เดือนตุลาคมนี้นะครับไปเราเข้าไปหาลุงป๋องกันว่างวดนี้ลุงป๋องจะแปลปกสลากลอตเตอรี่ได้เด่นเลขไหน เด่นเลขอะไรเนาะไปเราเข้าไปหาลุงป๋องกัน ไปกันเลย
อ่า
ชอบ03 903 02 09 05 04ก็เอาไปนี่
อืม
3ตัวก็ประกอบอยู่ในนี้หรือไม่ชอบก็หาตัวอื่นมาใส่ก็ได้ หวยก็ไม่แน่งวดนี้อาจจะเป็น เลข อาจจะออก004 404แบบนี้ก็ได้เป็นสไตล์
ยังไงก็เด่นที่สุด
เบิ้ลหน้า บางทีเราก็อาจจะไปใช้เป็นเลขหาบเหมือนเดิมก็ได้404เมื่อกี้606
ครับ
หรือเขาจะถอด4ออก เอา0ไปใส่606ก็ได้แบบนี้หวย
อืมแต่วันนั้นน่ะลุงบอกนะเราไม่มีพาสปอร์ตไปเพื่อนบ้านนะมันไปหมดเลย
ออกง่ายๆ เออ
<laughs> เนี่ยไปหมดแล้วข้างล่างอ่ะ
ใช่ไหมอ๋อ เออ
เออ2926
แต่ว่าถ้าก็ทำเบิ้ลหน้ามันก็น่าจะใช้0 2ตัว
ครับ
ก็น่าจะ005 009อะไรว่าไป
อ๋อ
ถ้าเป็นหาบเหมือนเดิมน่าจะอยู่ในนี้แหละ505 404 303 202 909อะไรแบบนี้
ครับ
น่าจะอยู่สไตล์ประมาณนี้ แต่ตามประวัติเขาน่าจะเป็นหาบหรือเบิ้ลหน้าอยู่แบบนี้
อืม
หรือเจมบอลอาจจะมางวดนี้ก็ได้เจมบอลที่เราคุยแต่วันแรกแล้ว แต่เราไม่ได้แปลเลขเจ็ดนะแต่ว่าบางครั้งเขาบ่งบอกเฉยๆ
อืม
ใช้0 2ตัว เลขล่างเราไม่คิดอะไรน่าจะมี9แล้วล่ะเพราะรู
แล้ว อืม
ปปกเขามีไก่ขนาดนี้น่าจะมี9รูปปก
ไก่สองตัวผมยังงง
ไก่2ตัวก็99กับ92ถ้าเพี้ยนหน่อยก็น่าจะเป็น26ไม่เกินนี้เลขล่างอ่ะ
มันไก่ปลอมนะลุงมันไก่ตายแล้วนะ
ไม่รู้ ไก่2ตัวมันก็99กับ29ถ้าตามปกอ่ะ
อ่า
ถ้าไปคู่กับแก้วก็ 90มีแค่นั้นนั่นเลขล่าง
ครับ อ่า
90 92 99ถ้ากลับ96เป็น9เป็น6ก็26 66มีแค่นั้นไม่เกิน5ตัวเลขล่าง
อืมครับ
ตามรูปปกเลย
ครับ
90 99 66 26 29มีแค่นั้นเลขล่าง
แล้วส่วนเห็นบอกว่าลุงป๋องฝันแล้วฝันว่ายังไงอันนี้ฝัน
เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับเจ๊อีกละฝันเมื่อคืนก่อน
ครับ
เกี่ยวกับลอตเตอรี่ขายในปั๊มนี่แหละ บ้านเลขที่ปั๊ม50 แต่เจ๊แกมาเลือกเอา กับรองเท้าสองคู่หนึ่งสีแดง
ครับ
เจ๊เนี่ยจะเกิดพ.ศ. 98อายุ70ก็อยู่ในอาจารย์แม่นะ
มันเห็นเจนี่ต้องมีเจ็ด
มี7ทุกครั้งอ่ะ
อืม
คนในความใคร่ฝันเห็นเจ๊ คนจีนแล้วก็บังเอิญแกอายุ70พอดี
ครับ
70พ.ศ. 98ปีเดียวกับพระเทพอ่ะ น่าจะอยู่ประมาณนี้คงไม่หลุดนี้หรอก
จะอัดไปอัดมา
อย่าง 7ก็เป็น1ก็อยู่ประมาณขนาดนี้
อ่า
1กับ7ก็ตัวเดียวกันอยู่ประมาณนี้ก็ได้
เห็นตัวหัวเห็นตัวหัวลุงทำไมคำนวณตัวหัวออกมาแล้ว
เป็นไปได้ เพราะว่ามัน ตรงหัวเราก็คิดมุมที่แล้วถ้าเราพลาด
ครับ
เมื่อที่เราให้773ใช่ไหม
ใช่
หวยมันออก074ทีนี้เลยลองไปคิดต่อ
ครับ
ตามบันไดมันก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้
คิดว่าเจ็ดหลักแสนจะมา
7น่าจะมานี้63แต่ถ้าเกิดมันพลิกไปออกล่าง ออกท้ายรางวัลที่1ก็จบไป บางครั้ง
ตัวหัว
เราหาตัวหัวแต่มันได้ตัวท้ายนะ
ครับ
มันจะสลับกันไปมาแบบนี้ลักษณะการหา
ไม่ใช่ตัวหลอกเนาะ
ไม่ใช่ตัวหลอก บางทีเราคิดว่ามันน่าจะออกตัวหัวมันบัดมันไปออกหาง อาจจะออก3 6 7ก็ได้แบบนี้ตัวหางแบบนี้นะ เพราะบางครั้งตัวหัวกับ
อ๋อ
ตัวหางมันเป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามันเปลี่ยนทางอ่ะ
ครับ
เพราะผมไล่ดูว่าเราไม่พลาดถูกอยู่ หลักหมื่นเราถูกเลข7อยู่ทีนี้เอา วันนี้เขาต้องใช้7อีกตัวนึง
อ่า
ต้องปั่นมา ก็จะให้ดูบันไดก็ยังไม่อยากให้ดูหรอก
ครับ
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวมันดังเนาะเดี๋ยวมันดังอยู่
เดี๋ยวมันดังเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ก็ดูอาจารย์แม่ก่อนเพราะว่าเพิ่งวางนะครับก็พอดีวันนี้ก็ทีมงานมาก็วางพอดีพอดีเลยเพราะว่า
หลักการง่ายๆไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อ่า
ถ้า center เข้าศูนย์เนี่ย เหมือนว่าเราหลักสิบตอนเราเข้าหลักสิบมันก็ง่ายแล้วเนี่ย
ครับ
ต้นไปหน้าเดียวไม่ต้องกลับอ่ะ จาก00ถึง09ไปเลย
ศูนย์หลักสิบเลย
ก็ตามสไตล์เราที่เขียนให้
อ่านี่
นั่นแหละ
เปิดเลย
คือไม่คิดอะไรมากก็อยู่ประมาณนี้
นี่ ไล่ศูนย์ไปเลย
รูดศูนย์ก็เรียกว่ารูดศูนย์พี่หนุ่ม
รูดศูนย์โอ้รูดศูนย์
บนนะบนบนนะบนนะ
อ่า ก็เรียกรูดศูนย์
เออ ตั้งแต่00จนถึง09
ลุงมั่นใจศูนย์มากนะงวดนี้
อืม
เด่นที่ศูนย์บน
เราดูประวัติเขาก็
ยังไงก็มาลุงวะ
ยังไงก็อยู่หลักสิบบนนะ
แอดประวัติสงสัยว่าศูนย์มาได้ไง
เออ เออศูนย์มาได้ยังไง
งง
เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วที่ละเนี่ยเริ่มงงที่ละเนี่ย งงบ่
01 02
เออ
ถ้าเราดูย้อนหลัง
ถึง 09
ย้อนหลังอ่ะศูนย์หลักแสนเนี่ย
จะถามว่าเราเล่น10ตัวงี้คุ้มไหม
หน้าเดียว
หน้าเดียว
บนอย่างเดียว
น่ะ
10 บาทตัวละ 1 10 กีบตัวละ1 กีบเอา
ครับ
กำไร50-60 กีบมันก็โอเคแล้วนะ10 กีบอะ
ครับ
ถ้าไม่โลภมากจะเอา3 ตัวเอาแค่2 ตัวหรูแล้ว อยู่ประมาณนี้
เออ
เอาตัวละ1 กีบอะ
เออ
ก็คุ้มแล้วลงทุน10 กีบ
อันนี้บนนะ
หน้าเดียวบนอย่างเดียว
บน
ศูนย์ออกมาไม่ว่าจะเป็น02 07 05อะไรก็ช่าง เราก็ต้องถูก
อ่า
ถ้ามันง่ายด้วย
ครับ
ครับ
นอกนั้น3 ตัวเราค่อยไปดู power ไอ้ด้วยเซนเราด้วยอะไร บารมีเรามันจะได้3 ตัวไหมก็ลองจับดูแล้วก็ค่อยไปจัดตัวนั้นหนักหน่อยก็ว่าไปแบบนี้
ครับ
ใครฝันเห็นผีเป็นลงอะไรก็04ไปแบบนี้นะ
ครับ
ใครฝันเห็นนาฬิกาอะไรก็09ไปแบบนี้
ครับ
ฝันเห็นแหวนก็02 03 04ฝันเห็นผีก็น่าจะ04กับ01อยู่ประมาณนี้
ครับผม
ก็น่าจะง่ายน่าจะง่าย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ